วันนี้หนูจะได้ทานเค้กกัน
อีกแล้ว
จากโบเค้กนะคะ วันนี้
เบล เบลเค้กนะครับ
ที่เอาเข้ามามีเหตุผลค่ะ ขอบคุณค่ะน้องนัท
ขอบคุณลูกนะ
อ่าวันเกิดวันเกิดใครเดาสิ ฮะวันเกิดน้องหนึ่งเหรอวันนี้
ฮะ ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้เกิดไปแล้วจำไม่ได้
ครูของผ่านไปแล้ว
แม่
ไม่ใช่ ถ้าครูรักเราต้องเข้ามาสิคะ
ซากุระก็ต้องมา
วันนี้วันเกิดน้องสองค่ะ
น้องสาวก็เลยมาเซอร์ไพรส์เพื่อนวันนี้
ไงไง
ทะเลาะเล่น
เซอร์ไพรส์ยังไงล่ะส่งโทรจิตเข้ามา
มันเกิดทั้งสอง
อ่าวันเกิดน้องสองนะคะ
ก็ด้วยความที่โบเค้กเนี่ยเขาก็จะแบบสปอนเซอร์ให้
ใช่แล้วให้บอกเค้ก
แต่ยังไม่รู้ว่าใคร
น้องสองน้องสอง
ทุกๆคนที่ที่เข้าประกวดนะครับคุณครูด้วยอะไรด้วยและโบเค้กสนับสนุนนะคะ
อย่าลืมอ่านให้ด้วยนะคะลูก ใช่ ค่ะลูกก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเลิกก็เดี๋ยวค่อยไปทานกันนะคะแล้วก็แต่ยังไงก็ตามร้องเพลง
เออ
Happy Birthday ให้น้องสองกันก่อนดีกว่า
เออ
อ่า
แล้วร้องให้แต่เค้กเรากิน
ร้องเพราะเลยเออใช่
อ่ะ ไปแฮ
อ่าน้องสองฟังนะคะ
แฮ
สามสี่
แฮแฮ
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆทีละคนพูดอะไรถึงสองหน่อย
สั้นๆสั้นๆสามคำ
ทีละคนเลย
อวยพร
สามคำสามคำ
ขอบคุณนะ
สามขั้นแล้วครับสามคำแล้วครับ
สามพันให้เลยแล้วกัน
ขอให้รวย
อ่า
แรง
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงครับ
มันเกิดเรา
ก็ได้นะเอาแล้วแต่
สุขภาพแข็งแรงห้าคำ
อ่ะ อ่ะลองอ่ะลูกตั้มลูกตั้มลูกตั้ม
ตั้ง
อาวุโสสุดแล้วเนี่ย
สามคำเลยเหรอ
สามคำสามคำ
สุขสันต์เกิด
สุขสันต์เกิดโอเคต้องชอบลูก
ไม่ได้หวานนี่ค่อย
เฮงเฮงเฮง
อ่ะน้องแบงค์น้องบอส
พี่บอสพี่บอส
ร่ำรวยเงินทอง
เฮ้ยเลย
คำเดียวเองโห
พี่น้องอยู่ด้วยกัน
พอกันเลย
ขอคำเดียวครับ
ร่ำรวยเงิน
อีน้อง
ทองอย่างนี้
สามคำ
อ่าโอเคอ่ะน้อง
ต้องรวยกันเลย
เอาเอาได้หมดได้หมด
ตาลน้องตาล
เอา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 
บอกว่าเอช บี ดี ค่ะ
เอช บี ดี เอช บี ดี
อ่า เอช บี ดี ฉันก็ว่าอะไร เอช บี ดีไม่ใช่เอช
อ่ะลูกตา
ไอ วี
เอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่
ขอให้ รวย
โอเค
สุขเยอะเยอะ
อ่ะเย้
ดิบเนาะเนาะอ่า
มีความสุข
Happy birthday to you
ดีมากอ่ะโอเค
เออได้ไหม
อ่ะ อ่ะสามคำ
ใครหน้ากากครับ
อ่ะ
นี่คืออะไร นี่แก
หล่อรวยเฮง อ๋อขอสามคำจากคุณครูด้วยลูก
สามคำจากโก
โหยมันเกินอ่ะ
สามคำ
เออ
รอรวยเฮงอ่ะ
เอาว่าเหมือนเดิมไหม
เอา
เอาเหรอ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ไม่รอรอรวยเฮงเหรอ
เราเลยเอง
เอาแล้วจะไปเอาเหมือนเขาทำไมวะ
เออ ก็ขอทำไมวะ มีกัน
อะไรดีวะ อ่ะ อ่ะจะเลยพรเออ
เออ
ของ
กลับมานะ
Happy birthday
เออเด โอโย
โอเค งั้นเค้กเดี๋ยวเราเลิกเลิกจากคลาสนี้เราไปทานกันนะคะ
ไปเดี๋ยวไปกันก่อนนะเดี๋ยว
เฮ้ย แกก็ เดี๋ยวเราไปแน่
อ่ะงั้นเดี๋ยวคุณครูคุณครูฝากป้ายไปด้วยได้ไหมคะลูก
ฝากเบลเค้กด้วยนะคะ
ฝากโบ ฝากฝากป้ายไปด้วยค่ะลูกอ่าน้องน้ำจ๋า
แต่พูดเลยว่าเบลเค้กนี่อร่อยมาก
โบ โบ
เบลเค้ก เบลเค้ก แบกอะไร
ค่ะลูก โอเค
จริงอ่ะซ้อมแบกนะ
ซ้อมแบก แบกอะไรมาลูก
แบกทั้งวันอะ
ซ้อมแบกเค้กเหรอ
โน้ตแบกออกมา
ผมแบกเพี้ยนครับ
<laughs> แบกเพี้ยนทั้งวัน
ไม่เอา
แบก
อ๋อ อ่า
<laughs>
แล้วคนนี้จะจ้ำม่ำอีกไหม
อาทิตย์นี้ห้ามจำมั่ม
อันนี้
เวลาจำมา
มีเพลงของตัวเองแล้วห้ามจ้ำม่ำแล้ว
ให้ไป
มีเวลาจำมา
อะไรนะ
ค่ะลูก
โอ๊ยมันไม่เห็นไม่ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ มีเหรอ มีไฮยีน่าวาไรตี้แล้วเหรอ
ทำไมลูกเหนื่อย
มีเหรอ
ใช่
มีมีไม่มากครับ
อย่าหลุดไปตามทางสิลูกเนื้อเพลงต้องอยู่กับเรา
มีแค่เรื่องตอนเล่ามีแค่เรื่อง
ต้องอยู่กับเรา